เรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพผมสุไลมาน บือแนปีแนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขตหนึ่งจังหวัดยะลาพรรคประชาชาติวันนี้มีเรื่องหารือกับท่านประธานผ่านหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเรื่องปัญหาน้ำท่วมขังในบริเวณเทศบาลเมืองสเตงนอกนั่นก็คือในบริเวณชุมชนตะลกบอและก็ชุมชนบ้านลาโจะนะครับท่านประธานที่เคารพครับเทศบาลเมืองสเตงนอกเนี่ยก็เป็นพื้นที่ที่ติดกับเทศบาลนครยะลาการเจริญเติบโตของเมืองเป็นไปอย่างรวดเร็วมากทำให้วันนี้เนี่ยทั้งโครงสร้างพื้นฐานในเรื่องของถนนก็ดีรางระบายน้ำก็ดีเนี่ยไม่ทันต่อความเจริญเติบโตของเมืองวันนี้เนี่ยต้องขอขอบคุณทางกรมโยธาธิการและผังเมืองเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้จัดสรรนะครับงบประมาณในการก่อสร้างงบประมาณ หกสิบแปดล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาทซึ่งเป็นงบผูกพันสามปีเท่านั้นครับระยะทางประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบ เมตรและอีกโครงการนึงก็คือโครงการก่อสร้างพัฒนาพื้นที่บริเวณชุมชนบ้านตะลกบองบประมาณ เจ็ดสิบห้าล้านเก้าแสนเก้าหมื่น ระยะทางประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ เมตรเป็นงบประมาณผูกพันสามปีซึ่งโครงการเหล่านี้ก็จะช่วยบรรเทาให้กับพี่น้องในเขตพื้นที่แต่ว่ายังคงมีอีกหลายพื้นที่นะครับในหมู่หกแล้วก็หมู่เก้าในหมู่สิบสองเนี่ยที่ยังคงเป็นพื้นที่ที่ยังขาดในเรื่องของระบบการระบายน้ำที่จะเชื่อมโครงการดังกล่าวที่ผมได้นำเรียนเมื่อสักครู่โครงการปรับปรุงถนนในชุมชนพื้นที่ซอยการีมีโครงการที่สองนั่นก็คือโครงการปรับปรุงถนนในชุมชนพร้อมระบบระบายน้ำซอยพลายแก้วแล้วก็โครงการที่สามนั่นก็คือโครงการปรับปรุงถนนในชุมชนพร้อมระบบระบายน้ำซอยสมฤทัยโครงการที่สี่นั่นก็คือโครงการปรับปรุงถนนในชุมชนแล้วก็พร้อมระบบระบายน้ำซอยกูโบและสุดท้ายโครงการปรับปรุงถนนในชุมชนพร้อมระบบระบายน้ำซอยจาระหรือว่าซอยหลังอนามัยการทำระบบระบายน้ำเชื่อมกับโครงการดังกล่าวที่ผมได้นำเรียนในข้างต้นก็จะช่วยลดปัญหาและก็บรรเทาความเดือดร้อนให้กับพี่น้องในประชาชนบริเวณบ้านตะโลกบอและก็บ้านลาโจด้วยฉะนั้นอยากให้ท่านประธานมีหนังสือไปยังกรมโยธาธิการและผังเมืองเพื่อที่จะได้จัดสรรงบประมาณมาทำโครงการเหล่านี้เพื่อที่จะได้แก้ปัญหากับพี่น้องประชาชนขอบคุณมากครับ
ต่อไปก็เชิญคุณสุไลมาน บือแนปีแน
เรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพผมสุไลมาน บือแนปีแนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขตหนึ่งจังหวัดยะลาพรรคประชาชาติวันนี้มีเรื่องหารือกับท่านประธานผ่านหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องปัญหาน้ำท่วมขังในบริเวณเทศบาลเมืองสเตงนอกนั่นก็คือในบริเวณชุมชนตะลกบอและก็ชุมชนบ้านลาโจะนะครับซึ่งท่านประธานที่เคารพครับเทศบาลเมืองสเตงนอกเนี่ยก็เป็นพื้นที่ที่ติดกับเทศบาลนครยะลาการเจริญเติบโตของเมืองเป็นไปอย่างรวดเร็วมากทำให้ วันนี้เนี่ยทั้งโครงสร้างพื้นฐานในเรื่องของถนนก็ดีรางระบายน้ำก็ดีเนี่ยไม่ทันต่อความเจริญเติบโตของเมืองผมเองก็พยายามใช้กลไกสภาแห่งนี้นะครับในการที่จะหารือผ่านท่านประธานไปยังกรมโยธาธิการและผังเมืองซึ่งวันนี้เนี่ยต้องขอขอบคุณทางกรมโยธาธิการและผังเมือง เป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้จัดสรรนะครับงบประมาณในการก่อสร้างโครงการพัฒนาพื้นที่บริเวณชุมชนบ้านเบอร์เซ้งและชุมชนบ้านลาโจ๊ะงบประมาณ หกสิบแปดล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาท ซึ่งเป็นงบผูกพันสามปีท่านประธานครับระยะทางประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบ เมตร และอีกโครงการหนึ่งก็คือโครงการก่อสร้างพัฒนาพื้นที่บริเวณชุมชนบ้านตะโลกบองบประมาณ เจ็ดสิบห้าล้านเก้าแสนเก้าหมื่น ระยะทางประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ เมตรเป็นงบประมาณผูกพันสามปี ซึ่งโครงการเหล่านี้ก็จะช่วยบรรเทาให้กับพี่น้องในเขตพื้นที่ ซึ่งผมเองก็มีโอกาสได้ลงพื้นที่และก็ติดตามนะครับโครงการที่มีการดำเนินการก่อสร้าง ซึ่งปัจจุบันเนี่ยทางผู้รับจ้างก็ได้มีการดำเนินการก่อสร้างครับท่านครับ แต่สไลด์ครับท่านประธาน แต่ว่ายังมียังคงมีอีกหลายพื้นที่นะครับในหมู่หกแล้วก็หมู่เก้าในหมู่สิบสองเนี่ยที่ยังคงเป็นพื้นที่ที่ยังขาดในเรื่องของระบบการระบายน้ำที่จะเชื่อมโครงการดังกล่าวที่ผมได้ได้นำเรียนเมื่อสักครู่ นั่นก็คือโครงการปรับปรุงถนนในชุมชนพื้นที่ ซอยการีมีนะครับแล้วก็ โครงการที่สองนั่นก็คือโครงการปรับปรุงถนนในชุมชนพร้อมระบบระบายน้ำซอยพลายแก้วนะครับแล้วก็โครงการที่สามนั่นก็คือโครงการ ปรับปรุงถนนในชุมชนพร้อมระบบระบายน้ำซอยสมฤทัยนะครับแล้วก็โครงการที่สี่นั่นก็คือโครงการปรับปรุงถนนในชุมชนแล้วก็พร้อมระบบระบายน้ำซอยกูโบและสุดท้ายท้ายสุดครับท่านครับก็จะเป็น โครงการปรับปรุงถนนในชุมชนพร้อมระบบระบายน้ำ ซอยจาระหรือว่าซอยหลังอนามัยซึ่งโครงการเหล่านี้เนี่ยก็จะเป็นการทำระบบระบายน้ำเชื่อมกับโครงการดังกล่าวที่ผมได้นำเรียนในข้างต้นก็จะช่วยลดปัญหาและก็บรรเทาความเดือดร้อนให้กับพี่น้องในประชาชนบริเวณ บ้านตะโลกกบอและก็บ้านลาโจด้วยฉะนั้นอยากให้ท่านประธานมีหนังสือไปยังกรมโยธาธิการและผังเมืองเพื่อที่จะได้จัดสรรงบประมาณมาทำโครงการเหล่านี้เพื่อที่จะได้แก้ปัญหากับพี่น้องประชาชนขอบคุณมากครับท่านครับ